สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกัน เรื่องการตั้งเป้าหมายส่วนตนด้วยกันนะคะ ซึ่งการตั้งเป้าหมายส่วนตนนั้น มีความจำเป็นที่จะทำให้งานของเราประสบผลสำเร็จ ซึ่งพวกเรามีเป้าหมายร่วมกันก็คือ การจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ เรามาดูสิคะว่าเราจะตั้งเป้าหมายอย่างไรกันดี เพื่อทำให้เป้าหมายใหญ่ประสบผลสำเร็จ เป้าหมายที่เราจะตั้งของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ในการตั้งเป้าหมายของเด็กๆ เด็กๆไม่ควรที่จะตั้งเป้าหมายให้ยากและง่ายเกินไปนะคะ เราสามารถตั้งเป้าหมายที่เราคิดว่าจะทำได้สำเร็จในแต่ละวัน เด็กๆมาดูตัวอย่างการตั้งเป้าหมายของคุณครูด้วยกันนะคะ ครูตั้งเป้าหมายว่าฉันจะวางเสื้อผ้าที่ใส่แล้วในตะกร้าผ้าทุกวัน และสิ่งที่ครูต้องทำให้บรรลุเป้าหมายคือ คุณครูจะวางเสื้อผ้าที่ใส่แล้วในตะกร้าผ้าทุกวัน และใครสามารถช่วยฉันให้บรรลุเป้าหมายได้ ก็คือตัวของฉันเอง เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าการตั้งเป้าหมายนั้น เราสามารถทำเองได้ในทุกๆวัน และเด็กๆต้องติดตามเป้าหมายของตนเองในทุกวันด้วยนะคะ เด็กๆมาดูการติดตามผลตามเป้าหมายของเด็กๆในแต่ละวันกันนะคะ เช่นตัวอย่างของคุณครูนั้น การติดตามเป้าหมายในแต่ละวันของคุณครู ถ้าเด็กๆได้ทำแบบคุณครู เด็กๆก็จะระบายสีเขียวในช่องวันที่ทำได้สำเร็จนะคะ และถ้าเด็กๆทำไม่ได้ หรือไม่บรรลุเป้าหมาย ก็ให้เด็กๆระบายสีแดงในช่องวันที่ไม่ได้ทำเหมือนตัวอย่างของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูทำไม่ได้ เป้าหมายของคุณครูไม่บรรลุ คุณครูก็จะระบายสีแดงนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ มันไม่ยากเลยกับการติดตามเป้าหมายในแต่ละวันของเรา เรามาตั้งเป้าหมายกันเลยนะคะ
ต่อไปเรามาสรุปผลตามเป้าหมายด้วยกันนะคะเด็กๆ ถ้าเราระบายสีเขียวทั้งหมด แสดงว่าเราบรรลุ ให้เด็กๆระบายสีในช่องบรรลุนะคะ และถ้ามีสีแดงบางช่อง แสดงว่าเราไม่บรรลุผล ให้เด็กๆระบายสีแดงที่ช่องไม่บรรลุผลนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนลงชื่อรับทราบ ในช่องที่นักเรียนรับทราบนะคะ เสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบ ในช่องที่เขียนว่าผู้ปกครองรับทราบนะคะ เรามาสรุปผลการเรียนรู้ของสัปดาห์นี้ด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้ฉันเรียนเรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เป้าหมายของฉันก็คือ ฉันจะวางเสื้อผ้าที่ใส่แล้วในตะกร้าผ้าทุกวัน ผลการติดตามเป้าหมาย ฉันบรรลุ เพราะฉันวางเสื้อผ้าที่ใส่แล้วลงในตะกร้าผ้าทุกวัน สิ่งที่ฉันทำได้ดีคือ ฉันวางเสื้อผ้าที่ใส่แล้วลงในตะกร้าผ้าทุกวันอย่างเป็นระเบียบ สิ่งที่ฉันจะทำให้ดีขึ้น ฉันจะรับผิดชอบต่อตนเอง Seven Habits ที่ฉันใช้ได้แก่ Proactive มีความรับผิดชอบในการวางเสื้อผ้าที่ใส่แล้วลงในตะกร้าผ้าทุกวัน